ดวงใจน้องสะดุดีอนุสาวรีย์นี้เพื่อเตือนใจตน
อนุสาวรีย์ ที่เกิดขึ้นนั้น มีเหตุผลใหญ่ๆอยู่สองประการ ทั่วโลกเลยนะครับอันนี้ ขอพูดเป็นกรณีของโลก ประการที่หนึ่ง เกิดขึ้นมาจาก ศรัทธา เกิดขึ้นมาจากผลงานของบุคคล ผู้นั้นที่ได้ทำคุณูปการให้กับ ชาวโลกหรือว่าประเทศนั้นๆเนี่ยครับจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับ ของผู้คนโดยทั่วไป เป็นการรวบรวมศรัทธารวบรวมน้ำจิตน้ำใจ รวบรวมพละกำลังทั้งหมดเนี่ยนะครับทุนทรัพย์อะไรต่ออะไรสร้างขึ้นมา เพื่อแสดงเป็นบุญคุณแสดงความกตัญญูกตเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่เป็นประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองนั้น เท่าที่สังเกตดูก็คือว่า เกิดขึ้นมาจากอำนาจ เกิดขึ้นมาจากอิทธิพล หรือความครอบงำทางด้านการเมืองหรือว่า ลัทธิ หรือ การชักจูง ครอบงำ ประชาชนอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง เพศที่หนึ่งที่ได้กล่าวมาคือเกิดขึ้นจากแรงศรัทธา เกิดขึ้นมาจากผลงานของคนคนนั้นเนี่ย จะเห็นว่าทั่วโลกนี้ไม่มีการทำลายเลย ยังอยู่ หรืออนุสาวรีย์ของ นักปราชญ์ นะครับราชบัณฑิตต่างๆที่ ได้มีข้อคิด ปรัชญาต่างๆทำให้โลกได้ใช้ประโยชน์ขึ้นมาจนทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่นะครับเป็นพันปี เป็นพันๆปีอนุสาวรีย์หลายแห่งยังอยู่ ยังอยู่คงทนเป็นที่เคารพ นับถือจนกระทั่ง คนยุคนี้ซึ่งอาจจะไม่ได้เคยสัมผัสไม่เคย รับรู้เลยแต่ว่ารู้ เรื่องราวต่างๆรู้ประวัติ ได้รับรู้ความคุณงามความดีก็ยังแสดงความนับถือ เพราะว่าอนุสาวรีย์ในประเภทแรกเนี่ย ผมว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่น่าศึกษา น่าเรียนรู้ น่าเอาแบบอย่าง นะครับที่ จะทำประโยชน์ให้กับ ชาวโลกเขา ประเทศที่คนผู้นั้น ได้เกิดมาและชดใช้ บุญคุณต่อแผ่นดินที่เขาเกิด และหลายครั้งหลายคราว ก็ทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาติโดยส่วนรวมด้วย ผมคิดว่าน่ายกย่อง น่าเคารพน่าศึกษา น่าเอาแบบอย่าง ท่านทั้งหลายที่ปรากฏอยู่บนอนุสาวรีย์นะครับ แต่ในส่วนที่สองนี้เป็นส่วนที่ น่า ตรึกตรองเป็นการให้สติเหมือนกัน ว่าการใช้อำนาจ หรือการดึงศรัทธาโดยไม่ได้ตั้งอยู่บนเหตุและผล การนักเผด็จการทั้งหลาย ที่บริหารบ้านเมืองโดยไม่ได้ใช้ธรรมาภิบาลหรืออะไรต่ออะไรต่างๆนั้น ผมคิดว่าความจีรังถาวรจะไม่บังเกิดขึ้น มีแต่ความดีเท่านั้นที่ จะสามารถ อยู่ยงคงกระพัน ศตวรรษสู่ศตวรรษได้ อย่างไม่มีวันจบวันสิ้น ผมคิดว่า สิ่งต่างๆนี้น่าจะเป็นการให้สติพวกเราได้ นำไปเป็นบทเรียนที่ใช้ ในชีวิตของเราในทุกวันนี้ครับ